สวัสดีครับ มื้อนี้เราจะพามาเบิ่งการเลี้ยงกบในกระชังบกหน้าหนาวครับ บ่ให้อาหารเลยครับผม ก็คือปล่อยให้กบจำศีลแบบบ่ให้อาหารเลยครับ ตรงนี้เขาจะปล่อยเป็นแห้ง น้ำนิดหน่อยครับ นี่ครับ นี่กระชังบกครับ แต่ตรงนี้เขาจะใส่พวกเศษวัสดุครับ เศษเฟียง เศษฟาง ถ้าเบิ่งนะครับ นี่ อันนี้แทบบ่ให้อาหารเลยนะครับ เป็นเดือนละ ถ้าเบิ่งมันจะลี้อยู่ในนี้ครับ ผวน โอ้ย อันนี้บ่ได้ให้อาหารเลยนะครับผม อย่าปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้เลย แล้วก็บ่เติมน้ำครับ เติมน้ำนิดเดียว ให้เบิ่งตรงนี้เขา นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนี่ เดี๋ยวจับมาเบิ่งครับว่าตัวใหญ่ปานใด โอ้ อันนี้บ่ได้ให้อาหารมาเป็นเกือบ 2 เดือนได้แล้วครับ ตัวใหญ่มากครับ ต้องให้มัน พู้นนะครับ โอ้ย หลายหลาย นี่ครับ เลี้ยงแบบนี้ก็ได้ครับ สบาย กบสวย แต่ว่าเราต้องเติมน้ำใส่นิดหน่อยครับ ให้มันชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นี่ เห็นไหม เนี่ยครับ เลี้ยงแบบนี้ครับ โอเคครับ